เป็นร้านสไตล์นี้ค่ะแล้วติดเมนูแบบบึ้มๆหลายๆเมนู ทำไมน้ำลายไหล เผ็ดค่ะ อันนี้ถูกต้องมากเผ็ดเค็มนัวทุกคนอันนี้เป็นแจ่วแมงดาค่ะ อร่อยมากอะอร่อยมากแบบเฮ้ยมากแบบมากอะบ้าบอ โหอร่อยมากโอ้ยกวาดปลาแดกเข้าไปอย่างงี้แล้วก็ซอยมันเลย เล่นเวทแน่นอนแน่นแต่ไม่เหนียวเบิ่งเด้อหนูน้องๆหนูๆสุขุสุขคนจ๋าเนี่ยเวลากินเนี่ยหยิบอันนี้เด้อเนี่ยหยิบเส้นอย่างนี้นะ อือหือ สวัสดีสวีดัดกันค่ะทุกคนค่ะมาเจอกับฝ้ายอีกแล้วนะคะหน้าตาสวยๆแบบนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ <laughs> ไม่มีใครชมก็ชมตัวเองค่ะวันนี้ค่ะฝ้ายตามคอมเมนต์มาเพราะว่าเรายังออกตามล่าหาความเผ็ดกันอยู่กับรายการ เซเว่น Up Lemon Soda ล่าท้าเผ็ดนะคะเราตามมาที่นี่จริงๆมีคนคอมเมนต์และอย่างหนึ่งขนาดเราอยู่กรุงเทพใช่ไหมเราได้กินแล้วเราอย่างเงี้ย มาอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีก็แบบปิ้งอยู่ตรงนี้เลยทุกคนเพราะว่าความหอมของปลาร้ากลิ่นอันเย้ายวนของอาหารอีสานเนี่ยดึงดูดเรามาที่นี่ไม่น่าเชื่อเอาจริงตามความรู้สึกฝ้ายนะพอได้ยินคำว่าจังหวัดเลยเราจะรู้สึกว่ามีความตะต่อนยอนคือเกือบเหนือแล้วอะไม่เคยคิดว่าจะมีอาหารอีสานแซ่บๆหรือเปล่าแต่ว่าวันนี้เขาบอกว่าให้มาลองล่าท้าเผ็ดที่นี่นะคะและที่นี่ก็คือร้านหน่อยตำซั่วค่ะเขาบอกว่าที่นี่เด็ดมากตำลาวก็คือลาวจะจัดเผ็ดจวดๆแซ่บซีดเลยถามว่านี่กลัวเหรอ ดิฉันจะเคยกลัวความเผ็ดความแซ่บที่ไหนอะคะเพราะว่าดิฉันมีใหม่ เซเว่นอัพเลมอนโซดาเปรี้ยวซ่าคู่มือแซ่บกินกับเมนูแซ่บยิ่งอร่อย เอาเลยปะล่ะกลัวเปล่ากลัวเปล่า ก็ไม่กลัวไงกลัวที่ไหนล่ะพริกมาเลยพริกยกมาเลยทั้งสวนอยากกินมากทุกคนแต่จริงๆนะนี่พูดจริงนะพอกินเผ็ดๆเข้าไปนะตามด้วยนี้นะ สุดติ่งสุดยอดมาค่ะ บรรยากาศร้านศักดิ์สิทธิ์มากบอกเลยคือแค่เดินเข้ามารู้สึกศักดิ์สิทธิ์มากทำไมร้านส้มตำต้องเป็น feel นี้จริงๆร้านส้มตำที่ดูทำให้น้ำลายแตกได้ก็จะเป็นส้มตำแบบรถเข็น feel แบบว่าไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากมายดูเคลอะๆหน่อยอันนั้นก็ทำน้ำลายแตกและอีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นร้านสไตล์นี้ค่ะแล้วติดเมนูแบบบึ้มๆหลายๆเมนู ทำไมน้ำลายไหล แล้วแค่คำว่าตำซั่วของเขาเนี่ยมันสารพัดจะซั่วหมายความว่าอะไรเขาต้องมั่นใจแล้วว่าวัตถุดิบที่เขาใส่เข้าไปเช่นปลาร้าเนี่ยมันมีความนัวเขาสามารถแตกออกมาได้หลายเมนูมากๆซึ่งตอนนี้ น้ำลายแตก <laughs> อะไรก่อนดีตื่นเต้นมากเลยเปิดมาจานแรกขอเป็นเอาตำกุ้งสดวะ บอกว่าเอาเผ็ดๆค่ะเบาหวานจ้ะอันนี้นะตำกุ้งสดเด้อเดี๋ยวเด้อไม่แน่ใจว่าใช้มือได้ไหมแต่ใช้แล้ว ตำกุ้งสดทุกคน อืม เฮ้ยปลาร้าดีมากทุกคนที่นี่ยกให้ปลาร้าเลยสั่งไปเผ็ดๆก็คือไม่ผิดหวังดีมากค่ะ อืมโอ้ยเผ็ดดีมากอยากลองอันนี้ตำซั่วใส่ผักอันนี้ด้วยทุกคนผักก้านจองนี่ เผ็ดค่ะ อันนี้ถูกต้องมากเผ็ดเค็มนัว อืม อืมปลาร้าไม่เหม็นมีความหอมปลาร้าต้มแล้วพริกที่ใช้ตำเนี่ยมีทั้งสองประเภทเขาใช้ทั้งพริกสดทั้งพริกแห้งผสมกันทุกคนมันนัวมากหอมมากนี่คือส้มตำแบบอีสานแท้ๆแต่สิ่งหนึ่งที่อยากลองชิมแจ่วแจ่วเขาน่ากินมากด้วยความที่เอาผักมาเรียงกันอย่างเงี้ยมัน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 ดีมันสวยอะทุกคนทุกคนอันนี้เป็นแจ่วแมงดาค่ะ อร่อยมากอะอร่อยมากแบบเฮ้ยมากแบบมากอะบ้าบอ อือ อร่อยมากตั้งแต่กินมายังไม่มีอะไรไม่ดีหมูทอดหน่อยเอามาหน่อยนึงก็พอจริงๆไม่ใช่คือเจ้าของร้านชื่อชื่อหน่อยนี่เขาเรียกใบข้าวเหนียวใบอย่างนี้ค่ะแล้วก็จิ้มในน้ำส้มตำนิดนึงเนาะ มันใช่เลยอร่อยมากเข้ากับปลาร้าได้ดีมากๆเนาะตำลาวเขาบอกว่าร้านหน่อยตำซั่วตำลาวเด็ดมากทุกคนคือลาวแบบลาวแท้ๆโอ้ยพ่อแม่พี่น้อง แบบหาที่ผิดไม่เจออะเผ็ดเค็มนัวแล้วก็ออกเปรี้ยวนิดๆจริงๆมันเปรี้ยวจากอะไรรู้ป่ะเปรี้ยวจากมะเขือมะเขือเล็กๆอะ ไม่มีผิดเพี้ยนโอ้โหทุกคนมันคือของจริงของแท้ ว้าย ตายเท่านั้นซั่วผักซั่วผักจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากคือปลาร้านะถ้าปลาร้าไม่ดีเนี่ยมันจะคาวแล้วมันจะจบเลยค่ะ อืมเผ็ดมาก โอ้โหโคตรฟินเลยทุกคนนี่นี่นี่หอยแครงแบบว่าลวกกำลังงามนะปั้มเข้าไปในซีฟู้ดอย่างนี้นะ โอ๊ยเอาอะไรมาไม่สดคะรู้สึกว่ายังดิ้นยังสู้ลิ้นอยู่เลยอะสดมากทุกคนหอยแครงคือรสคือปังเอาจริงถ้าใครไม่ชอบจิ้มจิ้มซีฟู้ดกวาดปลาร้าเข้าไปอย่างนี้ โอ้ยกวาดปลาแดกเข้าไปอย่างนี้แล้วก็ซอยมันเลย อืมอ๋อสวรรค์ตอนนี้ขึ้นสวรรค์แล้วทุกคนแต่ว่าอยากจะขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ด เผ็ดแซ่บอร่อยมากทุกคน ต้องดับเผ็ดค่ะ เหมือนเดิมเลยทุกคนเปรี้ยวจากน้ำเลมอนแท้ๆช่วยให้ความเผ็ดจากอาหารออกรสชาติมากยิ่งขึ้นยิ่งกินยิ่งอร่อยทุกคนสะใจจริงๆนะดับกระหายได้อย่างดีสำหรับฝ้ายนะกินคู่กับ เซเว่นอัพ เลมอนโซดาและนี่คือเครื่องดื่มคู่เมนูเผ็ดของฝ้ายค่ะ เซเว่นอัพ เลมอนโซดา มันสะใจลองกินไก่กันบ้างขอชิมไก่เปล่าๆก่อนค่ะ อืม เล่นเวท เล่นเวทแน่นอนแน่นแต่ไม่เหนียวคือเคี้ยวแล้วสู้ฟันไก่รสชาติดีอยู่แล้วเลยค่ะจริงๆไม่จำเป็นต้องจิ้มก็อร่อยแต่เขาเฮ็ดมาคู่กันเนาะเนี่ยเนี่ยควักลงไปอย่างงี้เนาะอือ อืม อืม อร่อยมากทุกคนอร่อยมากจะร้องไห้แล้วว่ะ อืม อร่อยจริงต้องมากินนะหน่อยตำซั่วอร่อยทุกอย่างทุกคนอันนี้คือแกงหน่อไม้ใบยะนาง เป็นแกงหน่อไม้ที่ไม่ได้เข้มข้นมากไม่ได้ใส่ข้าวเบื่อเชงเชงแต่มีกลิ่นปลาร้าแล้วคือสามารถซดได้ซดได้แบบสบายๆเลยอืม กลิ่นอะไรอ่ะ กลิ่นอะไรอ่ะอืมลืมชิมอันนี้ลาบเป็ดเฮ้ยเธอลาบเป็ดนี่เนี่ยเอาให้ครบโอ้ยลาบเป็ดจ้ะลาบเป็ด อืมน้ำลายยืด อร่อยลาบเป็ดที่ถูกต้องคือเอาหนังไปทอดก่อน ซึ่งเขาทำเอาหนังไปทอดแล้วค่อยเอามาลาบเนื้อกับเครื่องในไปลวกแล้วมันจะหอมอย่างนี้เลยอร่อยป่ะชิมน้ำมันนี่ไหมอ่ะเดี๋ยวตักโชว์ก่อนนะ เออ เออ แซ่บปกติก็ไม่ได้ทานตีนนะทำไม่เป็นเขาต้องเริ่มจากตรงไหนนะคะการทานตีนเนี่ยค่ะเขาเริ่มจากไหนนะคะไม่รู้ว่าเริ่มจากตรงไหนอะค่ะสงสัยต้องใส่ทั้งอัน อืมอืม อืมสุดๆเปื่อยมากเลิศเดี๋ยวใครกระดูกให้ก็ได้ค่ะจะได้ไม่น่าเกลียดไม่งั้นจะกลืน ซั่วอีกแล้วแต่พี่ว่าซั่วอร่อยสุด ถ้าเป็นปกติกินอยู่บ้านมือค่ะ อ่า อืม อืม เออนี่แหละ ของแท้ อืมมันต้องอย่างนี้แหละเด้อ อือหืออร่อยเนี่ยพอกินมืออร่อยขึ้นเลยอะแต่เผ็ดเผ็ดนะน้ำลำธารไหลอยู่นะอือหือ เหมือนเดิมค่ะทุกคน เซเว่นอัพเลมอนโซดาเข้ากับอาหารรสเผ็ดๆจัดๆได้ดี ดี โอ้ อุ๊ยอื้อหือโอ้ยทุกคนแคบหมูที่ดีต้องติดมันจ้ะโอ้ตายแล้วเดี๋ยวนะเอากระแจวก่อนแล้วกันนะเพราะตอนแรกเราจะเอาไอ้นี่เลยค่ะฉันจะไปพันกับเส้นค่ะนี่เอาแจวฟักเข้าไปค่ะ อร่อยมากแจ่วแจ่วดีจริงๆอีกอันหนึ่งเบิ่งเด้อหนูน้องๆหนูๆสุขุสุขคนจ๋าเนี่ยเวลากินเนี่ยหยิบอันนี้เด้อเนี่ยหยิบเส้นอย่างนี้นะลูกหนาเด้อกินกับแคบหมูเด้อลูกที่สุดของที่สุดลูกอืม
มันคือได้ละ
อืมอืม โอ้เฮ้ยแคบหมูดีมากแคบหมูดีดีเลยมันติดมันแล้วมันหอมพอกินโดนปลาร้าเข้าไปนะ
แอล
แชมเปี้ยนเลยอะแจ่วแมงดาที่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินเพราะปกติแล้วไม่เปรี้ยวเกินก็ต้องกินแรงเกินไปเพราะเดี๋ยวนี้เขาใช้หัวเชื้อใช่ไหมอันนี้คืออยู่ในจุดที่กำลังงามอร่อยเอาข้าวเหนียวจ้ำเข้าไปคือที่สุดอันนี้อร่อยที่ถูกต้องทุกคนจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องแบบเออต้องแกว่งบ้างอะไรมั้งเพราะว่าบางทีมันแบบปลาร้ามันแห้งเนาะไปแล้วนะกุ้งกระโดดกำแพง มันอร่อยจนต้องลำอ่ะ กุ้งดีอันนี้เขาก็กินกับส้มตำเหมือนกันใช่ปะเราจกกับตำลาวเลยพี่เทพเขาเหงาเนี่ยตำลาวเนี่ยเขาเหงาอู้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 จับขึ้นมานะ อือหือมาค่ะ อือ สวรรค์อยู่หนใดอ่ะอือ อืออร่อยมากเลยว่ะ
หมูกับส้มตำ
อืมเออเป็นเรื่องเป็นราวแล้วล่ะอร่อยมากว่ะอันเนี้ยเฮ้ยมันอยู่ด้วยกันแล้วมันดีมากอ่ะ เขาต้องอยู่ด้วยกันจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเขามีตำถั่วหมูทอดอย่าลืมตำลาวหมูทอดนะถ้ามากินร้านหน่อยตำซั่วอย่าลืมตำลาวหมูทอดมันใช่
อยากให้ร้านนี้เพิ่มเมนูนี้เข้าไปเลยนะ
เจ๊หน่อยต้องเพิ่มตำถั่วอร่อยอยู่แล้วแต่อันนี้อร่อยกว่าอีกอ่ะมันใช่มากแล้วหมูทอดเขามันเป็นหมูทอดติดมันทุกคนอะไรก็ตามที่ติดมันหน่อยๆอ่ะกินกับตำปลาร้าเผ็ดๆอ่ะโอ้โหโคตรดี อือ สุดยอดมีผักเลย อือกินขนาดนี้เขารู้เลยว่าเป็นคนอีสาน ตายแล้วอายจังเลย ทุกคนวันนี้เพชรจะมาเลือกเมนู โอ้โหเลือกยากมากเลยอ่ะเมนูเด็ดประจำร้านหน่อยตำซั่วสำหรับฝ้ายนะคนอื่นอาจจะเห็นต่างได้ไม่น่าเจอกันเลยหมูทอดกับตำลาวตะเกียอยู่ดีๆก็มาตีคู่
เมน
<laughs> โอ้ตายแล้วเฮ้ยเลือกยากอะทุกคนโดยรวมคือนี่คือร้านส้มตำที่อร่อยอะของจังหวัดเลยอะมันคือร้านส้มตำที่อร่อยอะ ตำลาวหมูทอดค่ะเมนูประจำใจของดิฉันคือตำลาวหมูทอดคู่นี้เขาไม่ได้เจอกันมาก่อนแต่ดิฉันเพิ่งมาเจอตะกี้นี้เองนะคะเพราะอะไรร้านนี้ขึ้นชื่อเรื่องตำซั่วหมายความว่าพวกส้มตำพวกปลาแดกพวกปลาร้าเขาอ่ะเลิศอยู่แล้วแต่ว่าไม่เคยเอามากินคู่กันแบบนี้พอมากินแล้วคือมันใช่เลยมันเข้ากันมากทุกคนไม่งั้นจะเลือกแจ่วแมงดาแล้วค่ะแจ่วแมงดาก็เด็ดเด็ดจริงๆคือคือตอนนี้เลือกแทบไม่ถูกแต่ขอเลือกเป็นอันนี้เพราะว่ามันเหมือนมิติใหม่ในการกินตะกี้เลยที่เพิ่งเจออย่าลืมนะคะตำลาวบวกกับหมูทอดหน่อย signature ของที่นี่เลิศที่สุดและที่สำคัญที่สุดทุกคนห้ามลืมเป็นเด็ดขาดการที่จะทานอาหารมื้อแซ่บให้อร่อยเด็ดยิ่งกว่าเดิมนั้น ต้องทานคู่กับ เซเว่นอัพเลมอนโซดาค่ะ อร่อยฟินที่สุด อยากให้ทุกคนได้ลองนะคะ อย่าลืมนะคะทุกคนหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศแค่กระป๋องละ สิบหก บาท คุ้มสุดๆ แค่ได้กินก็คุ้มแล้ว ขออีกคำหนึ่ง และภารกิจตามหาเมนูแซ่บของภาคอีสานสนุกมากทุกคนต้องใช้คำว่าไม่เคยอิดออด ไม่เคยงองแงเลยที่จะได้มาตามล่าท้าเผ็ดนะคะ และไม่ว่าฝ้ายจะไปร้านไหนก็ตามอยากให้ทุกคนมาตามรอยนะ ลองมาชิมดูซิว่าร้านที่ฝ้ายว่าเด็ดร้านที่ฝ้ายว่าแซ่บเนี่ยจะถูกปากถูกใจทุกคนหรือเปล่า อย่าลืมนะคะ ของแซ่บภาคอีสานเยอะมากจริง แล้วจะให้แซ่บมากกว่าเดิม อย่าลืมกินคู่กับ เซเว่นอัพเลมอนโซดาเครื่องดื่มคู่เมนูแซ่บค่ะ สุดยอดจริง มันเข้ากันมากจริงทุกคน ขออีกคำก่อนลา ฉันรักเธอนะ เซเว่นอัพเลมอนโซดา อืม ร้านหน่อยตำซั่วค่ะทุกคนค่ะอยู่ตรงข้ามศาลหลักเมืองเลยนะคะ ปิดทุกวันอังคารและเขาจะเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสามทุ่ม ใครอยากชิมมาได้เลยทุกคน แล้วก็อย่าลืมนะ เตรียมเครื่องดื่มแสนอร่อยมาดื่มคู่ อย่าลืมกระดาษทิชชู่เอามาให้พอ เพราะว่าน้ำมูกไหลตลอดเวลา วันนี้คือใช้คำว่าแซ่บและฟินมาก ไม่ไม่เสียแรงเลยที่เดินทางมาถึงจังหวัดเลยนะคะ ถือว่าเป็นมื้อที่ประทับใจสุดๆเหมือนกันนะคะ อย่าลืมมากินนะ อีสานเนี่ยของแซ่บเยอะ
โดยโดยเฉพาะ
โดยเฉพาะคนอีสาน อุ๊ยพูดเยอะไม่ได้ <laughs> อยู่นี่ <laughs> สำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ มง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 เต้งมงเต้งมงเต้งมงมงเต้งมงเต้งมงเต้งมง
โอ้โห ไม่เชื่อว่ากินจริงเหรอ ลูกค้าจะโอเคไหม